สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับวันนี้มี อุปกรณ์เสริมนะครับเป็นพวกแท่นชาร์จไร้สายมาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้น่าสนใจดีทีเดียว นะครับว่าสินค้านะครับมาจากแบรนด์ Joyroom นะครับซึ่งทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องนะ แล้วก็รหัสของสินค้าตัวนี้นะครับก็คือ JR-WQN01 นะครับรหัสยาวนิดนึงนะครับรหัสเขาจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับแบบ 3 in 1 นะคือสามารถชาร์จพร้อมกันได้เลยนะครับiPhone นะครับ Apple Watch แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถวางชาร์จโทรศัพท์อีกเครื่องก็ได้นะครับหรือว่าจะวางเป็น พวกAirPods หรือ AirPods Pro เนี่ยชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือเสียบสายเส้นเดียวสามารถชาร์จพร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์รวมถึงตัวนี้เป็นแท่นชาร์จไร้สายแบบที่สามารถพับได้ด้วยนะครับสเปคค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็กล่องก็เป็นกล่อง Joyroom ขาวๆมีรูปสินค้าด้านหน้านะครับแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับรหัสสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ WQN01 นะครับ เขาเขียนว่า 3 in 1 นะครับ Foldable นะครับWireless Charging Station นะครับก็คือเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับแบบพกพับได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันตรงนี้ซึ่งเป็นแบบ Dual Coil นะครับ ไอ้ส่วนตรงที่ไว้ชาร์จโทรศัพท์หลักเนี่ยคือข้อดีคือมันสามารถวางนอนโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้ด้วยนะครับตัวนี้คือฟังก์ชันครบเลยคือสามารถวางโทรศัพท์เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันนะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟนะครับก็เนี่ยเขาจะมีตัวส่งสัญญาณอยู่2ตำแหน่งนะสามารถวางโทรศัพท์นอนได้ นะครับเขาเขียนว่า Dual Coil for Phone นะครับ Support Horizontal and Vertical Charging ก็คือสามารถวางตั้งแล้วก็วางแนวนอนได้ด้วยนะครับ Charge your phone watch earphone อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คือชาร์จโทรศัพท์หูฟังนาฬิกาพร้อมกันไปเลยทีเดียวกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับด้านข้างก็เป็นตอนมันพับนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสเปคสินค้ารวมถึงอ๋อตรงนี้เป็นที่ตั้งของบริษัทเขานะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็เป็นรูปเนี่ยประมาณนี้นะครับเวลาเราวางไปเนี่ยก็คือโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังแขวนนาฬิกาไว้นะฮะแล้วก็ตรงนี้วางหูฟังนั่นเองนะครับ สเปคก็อยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูกันรหัสนะครับ JR-WQN01 นะครับ Input เนี่ยรับไฟตั้งแต่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ถึงแล้วก็ 9 โวลต์ 3 แอมป์นะครับแล้วแต่อะแดปเตอร์จ่ายมาได้ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้เร็วเนี่ยก็อาจจะได้ถึง 9 โวลต์ 3 แอมป์เลยนะครับ Phone Output เนี่ยก็ส่วนของชาร์จโทรศัพท์นะครับก็ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ 15 วัตต์นะครับในส่วนของหูฟังก็จะเป็น 3 วัตต์กับ 5 วัตต์นะครับ แล้วก็ ส่วนของที่ชาร์จนาฬิกานะครับจะเป็น 2.5 วัตต์นะครับ จ่ายไฟรวมทั้งหมดเนี่ย 15 วัตต์ หมายความว่ายังไงก็ได้นะครับ มันจะจ่ายรวมที่ 15 วัตต์นะ ไม่ว่าเราจะใช้กี่อุปกรณ์ก็ตามนะครับ ถ้าเราชาร์จพร้อมกันหลายๆอย่างก็จะแบ่งกันไป แต่จริงๆไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าตัว Apple Watch กับ AirPods Pro เนี่ยนะครับ หรือ AirPods 3 AirPods 2 ที่ชาร์จ wireless ได้เนี่ย มันใช้กระแสไฟในการชาร์จค่อนข้างน้อยนะครับ คือจริงๆมันใช้แค่ประมาณแบบ 150-200 มิลลิแอมป์ต่อเวลาชาร์จเท่านั้นเองใช้ไฟนิดเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ได้มาส่งผลต่อความเร็วในการชาร์จโทรศัพท์มากนักนะฮะ กล่องก็ประมาณนี้ ทีนี้ดูอุปกรณ์การแกะออกมานะครับ เราจะได้ตัวแท่นชาร์จ 1 อัน แล้วก็สาย USB-C 1 เส้นแบบนี้นะครับ ก็สายคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ดูไม่เหมือนสายแถมแบบถูกๆทั่วไปนะ สายเนี่ยวัสดุอะไรเนี่ยดูค่อนข้างดีเพียงแต่ว่า ก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรเป็นสายชาร์จเรียบๆนะครับ ตรงนี้เขาทำมาเป็นลิ้นสีเขียวนะครับ สีเดียวกับทางโลโก้เขาเลยนะครับ แบบนี้คู่มือ 1 อัน แล้วก็มาดูที่แท่นนะครับ ตัวแท่นเนี่ยวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ABS นะครับ ก็ วัสดุเนี่ยผมว่าเขาทำมาดีนะครับ ดูแข็งแรงดีนะ เวลาพับเนี่ยมันก็มีความหนืดความอะไรเนี่ยนะครับ ผมจะพับให้ดูนะ คือเราสามารถใช้แท่นนี้เป็นแท่นที่แบบวางโทรศัพท์ได้ด้วย เป็น phone stand ได้ด้วย รวมถึงชาร์จไปด้วยนะครับ เพราะตัวแท่นตรงนี้เขามีความหนืดนะ เมื่อกี้ผมลองเล่นดูแล้วล่ะ มันสามารถวางตั้งวางนอนอะไรได้โดยที่มันรับน้ำหนักโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับเวลาเราตั้งแล้ววางแบบนี้มันไม่พับแอบลงมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาปรับตั้งน้ำหนักอะไรตรงนี้มาได้ดีนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ สามารถพับได้ 2 ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งแรกคือตำแหน่งนี้นะครับ พับได้ตั้งแต่ 90 องศาถึง แบนลงมาแบบนี้เลยนะครับ เป็น 180 องศาเลยนะครับ แบบนี้นะ ด้านหน้านะครับ ตรงส่วนของ Contact Charge เขาก็ทำเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่า มีเส้นลอนๆไว้นะครับ แล้วก็มีบอกตำแหน่งว่าตรงนี้เป็นรูป wireless charge นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของ transducer นะครับ ซึ่งไว้ส่ง สัญญาณ wireless สำหรับทำการชาร์จมี 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นยางกันเครื่องสไลด์ออกมาเวลาเราวางนะครับ แล้วในส่วนของยางเขาก็ทำมาเป็นทรงนี้นะครับ เพื่อให้เครื่องมันแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แลบเลยหลุดออกมานะครับ คือเวลาวางใช้เป็น แท่นสามารถแท่นใช้วางโทรศัพท์ stand ได้ด้วยตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มเปิดผมยังไม่ได้ลองนะครับ น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ เพราะด้านล่างเนี่ยเขามีไฟอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นไฟสีรุ้งๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ ด้านหน้ามันเลยเวลาพับก็ มีเขียนยี่ห้อเขาไว้ว่า Joyroom อยู่ตรงนี้ พับขึ้นมาดู นะครับ ในส่วนของตัว panel ตัวชาร์จเนี่ยด้านหลังเขาจะมีรูๆแบบนี้ไว้ระบายความร้อนนะครับทำให้ความร้อนไม่สะสมในตัวนี้มากจนเกินไปนักนะ ทุกส่วนเนี่ยมี เห็นไหมฮะว่าจะมีเป็นแบบรูๆระบายความร้อนหมดเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นลอยนะครับ ตรงที่เห็นเป็นช่องเนี่ยก็ เป็นช่องที่ตีกรอบไว้บอกว่าตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งการชาร์จ แล้วก็มีรูปสายฟ้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะนะครับ ว่าชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ Apple Watch ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าชาร์จช่องนี้นะครับ ก็คือช่องที่ออกแบบไว้ชาร์จ AirPods นั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองเอาโทรศัพท์มาวางดูแล้วมันชาร์จได้ แต่ว่าอาจจะเป็นประมาณ iPhone 14 Pro หรืออะไรประมาณนี้นะครับ 14 เฉยๆก็ได้ แต่ว่า 14 Pro Max พอวางมันจะติดสันด้านในแล้ว เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ชาร์จโทรศัพท์แต่สามารถวางได้นะ ถ้าเป็นเครื่องเล็กหน่อย แล้วก็สำหรับลิ้นด้านบนเนี่ยก็พับเก็บไปมาได้นะครับ ตรงนี้ไว้ใช้ชาร์จ Apple Watch สำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเก็บให้มันไม่เกะกะได้นะครับ ถ้าจะใช้ก็กางออกมาแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยนะครับ ก็จะมีความหนืดอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันแบบนี้นะครับ คือสามารถเอานาฬิกาวางได้เลยโดยที่ความหนืดมันเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักตัวนาฬิกาได้แน่นอน เพราะว่าเนี่ยจะพับขึ้นพับลงใช้แรงพอสมควรทีเดียว นะครับ คือไม่ได้หลวมอะนะแบบนี้ สามารถอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อะไรก็ว่ากันไป นะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ ลิ้นนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ รวมถึงเวลาเก็บแล้วก็สามารถพับเป็นแบนๆแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคเหมือนกับที่ เขียนอยู่ด้านหลังกล่องรวมถึงมาตรฐานต่างๆนะครับ พื้นมียาง 4 จุดนะครับ กันลื่นน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะประมาณขีดได้มั้ง ผมว่าดูก่อนเนี่ย 1.160 กรัมนะครับ ขีด 6 นะครับ 1.6 ขีด น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่ สามารถพกพาเดินทางอะไรไปได้นะครับ มันไม่เกะกะนะครับ เพราะว่าพับแล้วแบนๆนะครับสำหรับท่านที่ มีหลายอุปกรณ์นะครับ มีหูฟัง มีนาฬิกา มีโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ชอบชาร์จแบบไร้สาย นี่ก็เป็นแท่นที่เหมาะสมเลยนะ คือพกไปต่างจังหวัดนี้นะครับ พกไปอันเดียวเนี่ย พออยู่ที่พักเราก็ถอดนาฬิกาวางหูฟัง เอาโทรศัพท์วางนะครับ จบแล้วเสียบสายเส้นเดียวเองนะครับ ชาร์จครบทั้ง 3 รายการ ตื่นเช้ามาเต็มหมดนะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีคู่มือมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายให้ดูนะครับ สายเขาผมไม่ได้ใช้นะ พอดีผมมีสาย Type C เสียบ ไว้รออยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเสียบดู ตำแหน่งเสียบอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ เสียบไปโป๊ะปุ๊บจะมีไฟสถานะติดขึ้น 2 จุดก่อนนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนๆ สีเขียวฟ้าๆนะครับ สีแบบ turquoise หน่อยๆ คล้ายๆ สีแบบโลโก้เขานะ สวยดีนะครับ บอกว่า อยู่ใน state standby นะครับ คือยังไม่ได้ทำการชาร์จนะ แล้วก็นี่เห็นไหมมันจะมีไฟสีรุ้งอยู่รอบตัวมัน ผมว่าอันนี้ไว้ปิดไฟเปิดไฟแน่เลย ใช่นะฮะ ก็สำหรับท่านที่ชอบมีไฟแวบๆเวลากลางคืนนะครับ กลัวหาแท่นชาร์จไม่เจอก็สามารถเปิดไว้ได้ มันจะเป็นไฟเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันไม่สว่างมากนะครับ กลางคืนมันก็ทำให้เรามองเห็นตัวแท่นชาร์จนี่แหละ โดยที่มันก็ไม่ได้ส่องสว่างมารำคาญตามากนะครับ แค่ระบุตำแหน่ง แต่ว่า สำหรับท่านที่ไม่ต้องการไฟเลย สามารถกดปุ่ม power ตรงนี้เพื่อปิดไฟมันได้ มันก็จะกลายเป็น ไม่มีไฟไปนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ มีแค่นี้นะครับ กด 1 ครั้งเปิด กด 1 ครั้งปิดเท่านี้เองในส่วนของสวิตช์นี้นะครับ ก็เป็นส่วนของไฟ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทำการชาร์จดูนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะเอามา test วันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ ก็เป็น iPhone 14 Pro Max นะครับ ผมมี iPhone อยู่อันเดียวนะครับ Apple Watch ผมไม่มีนะครับ AirPods ก็ไม่อยู่ นะครับ แต่ว่ามีลองเล่นตอนบ่ายทีหนึ่งชาร์จได้นะครับ นี้ผมลองชาร์จโทรศัพท์ให้ดูก่อน นี่นะครับ ผมจะวางแนวตั้งก่อน ปึ๊บ มันจะขึ้นมาชาร์จเห็นไหมครับ แบบนี้ขึ้นโลโก้นี้ด้วยนะ ขึ้นโลโก้แบบเหมือน MagSafe ด้วยนะครับ ก็ มันทำการชาร์จแล้วนะครับ นี่นะเขียวๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ชาร์จอยู่ นะฮะ บอกให้รู้ว่ามันทำการชาร์จนี่นะครับ นี่นะ เป็นรูปสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ชาร์จอยู่นะครับ ทีนี้จะลองวางนอนให้ดูว่ามันชาร์จได้อย่างที่เขาบอกไหม นะครับ ก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ แนวนอนแนวตั้งก็คือตัวนี้ข้อดีมันคือตรงนี้นะครับ คือในส่วนของ panel ที่ใช้ชาร์จส่วนของโทรศัพท์เนี่ยซึ่งเราคงใช้เป็นหลักแหละเขามีตัว ปล่อยสัญญาณแม่เหล็กเนี่ยอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันทำให้มันครอบคลุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างคือแนวนี้เลยนะครับ เราสามารถ ชาร์จได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนได้เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะอาจจะประสบปัญหาคือไอ้แท่นชาร์จแบบที่เป็นลักษณะ stand แบบนี้นะครับ บางทีมันชาร์จได้แค่ตอนวางตั้งนะครับพอเราวางนอนมันมักจะชาร์จไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้มัน สามารถใช้ทั้งวางนอนวางตั้งได้เลยนะครับ คือผมว่าตัวนี้เขาออกแบบไว้แบบพกพาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้แหละ คือ 1 คือมันรวมทุกที่ชาร์จอยู่ในอันเดียว 2 คือเวลาเราไปต่างจังหวัดเราอาจจะไม่ได้มี stand ที่เราใช้ประจำเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น stand ได้ด้วยนะครับคืนก่อนนอนอาจจะแบบเปิดหนังดูเปิด YouTube ดูอะไรเงี้ยก็ยังสามารถวางแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้ นะครับ ก็คือวางให้มันพ้นกล้องมันนะตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีกล้องอยู่ก็วางแค่เกี่ยวขอบกล้องลองเลื่อนดูนะครับ มันก็จะชาร์จเห็นไหมฮะเนี่ยชาร์จแล้วนะครับ ขึ้นสีเขียวชาร์จได้ปกติ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว JR-WQN01 นะครับจาก Joyroom นะครับเป็นแท่นชาร์จไร้สายอเนกประสงค์นะก็แน่นอนแหละที่เขาออกแบบมาเนี่ยก็เหมาะกับ ท่านที่ใช้ iPhone นะครับตระกูลซีรีส์ของตัว Apple เองแน่นอนนะครับตัวนี้เพราะว่า อุปกรณ์ที่เขารองรับรวมถึงหน้าตาการออกแบบมาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีความจะ universal มากนักนะครับ คือเน้นไปทางสินค้าของทาง Apple เป็นหลักนะครับ ก็คือ iPhone นะครับ Apple Watch แล้วก็ตัวAirPods นั่นเองนะครับ ก็เหมาะสมนะครับสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นนะฮะ แล้วก็ ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเนี่ยผมว่ามันก็ง่ายดีนะ ก็คือเราพกแท่นอันนี้ไปอันนึงนะครับอะแดปเตอร์กับสาย Type C อีกเส้นหนึ่งสายเขาก็ให้มาแล้วนะ พกอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ไปตัวหนึ่งนะครับ พอไปถึงที่พักเราก็เสียบสายนะครับ แล้วก็เสียบสาย Type C เข้ามานี้อันเดียวนะครับ ไม่เกะกะโดยใช้สายเส้นเดียวนะครับ คือชาร์จพร้อมกันทั้ง 3 อุปกรณ์เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ รวมถึงจะเอาไว้ใช้ที่บ้านก็ไม่เลวนะสำหรับท่านที่ใช้หลาย ๆ อุปกรณ์ทุกวันทุกวันนะ เพราะตัว Apple Watch เองมันต้องชาร์จทุกวันอยู่แล้วนะครับ การที่เอามันมารวมไว้กับแท่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่ลืมชาร์จด้วย เพราะเวลาเราวางโทรศัพท์จะได้เห็นว่าแท่น Apple มันApple Watch มันโบอยู่ เราก็จะเอาโทรนาฬิกามาวาง นะครับ ก็จัดว่าเป็นไอเดียในการออกแบบที่ไม่เลวนะ เอาทั้งทุกอย่างมารวมกันเลย แล้วก็สามารถวางตั้งวางนอนได้ด้วยคือตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับ จะให้ติ ก็เลยไม่มีที่ตินะครับ แรกๆผมไม่ชอบไฟนะ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบไฟอะไรมากนะครับ แต่ว่า ก็จะบอกว่าเป็นข้อติก็ไม่ได้เพราะเขาก็มีสวิตช์เปิดปิดมาให้แล้วนะครับทำให้สำหรับท่านที่ชอบก็เปิดไม่ชอบก็ปิดนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย นะครับ ในส่วนของราคาตัวนี้จะวางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 850 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะฮะ เพราะว่ามันชาร์จได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เหมือนเราซื้อแท่นเข้าไป 3 อันเลยนะครับ ซื้อแยกเกินกว่านี้แน่นอนนะฮะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 850 บาทนะครับ ซึ่งเวลาไปซื้อจริงก็จะถูกกว่านี้แหละ อันนี้เป็นราคาตั้ง ซึ่งก็เหมือนเคยนะ ผมจะแจ้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เป็นการไปตัดราคา พ่อค้าเจ้าอื่นที่เขาขายกันอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Joyroom JR-WQN01 ก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะก็จะได้การรับประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เราก็จะมี Shopee นะครับซึ่งจะมีสินค้าลงไว้เป็นพันๆรายการเลยนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใน description ลองแวะเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ